สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อนี้พวกเฮามาถางหญ้าอีกแล้วค่ะ มาถางหญ้าบริเวณที่เราจะปลูกหญ้าเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ แฟนเฮาเพิ่นเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเนาะค่ะเพื่อนๆ มาตอนเช้าๆเลยวันนี้บรรยากาศตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาประมาณ7 โมงกว่าๆนะคะ ยังไม่ได้8 โมงนะ7 โมงครึ่งเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ พอทำอะไรเสร็จอยู่ในสวนเราก็มาเลยค่ะ โอ้วันนี้เย็นบรรยากาศดีเพื่อนๆนี่มื้อเช้านี่ เขาคิดว่า มาทำตอนเช้าน่าจะดีได้เพื่อนๆบ่ฮ้อนนะบรรยากาศดีพร้อม แต่ว่า กับบางมื้อบ่ว่างก็บ่ได้มาเนาะค่ะเพื่อน แฟนเราก็เริ่มตัดหญ้าแล้วเนาะเพื่อน เดี๋ยวเราจะรดน้ำหญ้ารอแฟนเนาะค่ะเพื่อน จะลงไปตักน้ำอยู่ในห้วยมารด วันนี้เอาถังมา บ่กล้าลงไป ข้างล่างหลาย ย่านตกน้ำ <laughs> เพราะว่าน้ำลึกแห้งค่ะเพื่อน
เครื่องก็มีปัญหา
ฮะ
เครื่องก็มีปัญหาเหรอ
เครื่องตัดหญ้ามีปัญหา
เออ
เป็นเฮาว่าเครื่องตัดหญ้ามีปัญหาบ่รู้ว่าจะตัดได้อีกบ่
บ่ถ้าบ่ได้แล้วตัวนี้เพราะว่ามันคอนมันมีปัญหาต้องไปซ่อมมัน
หรือเปล่าเนาะค่ะเพื่อน ต้องไปซ่อมก่อน
เออ
ตัดได้แค่นี้บ่
ได้ เออบ่ได้ไปบ่ได้บ่
อ๋อ
มีหาดิแง่พุ่นล่ะ อย่ามันเฮ็ด อันเฮาก็เฮ็ดไปปลูกไป เพราะว่ามันมีปัญหาแล้วเครื่อง
หอยไหมเพื่อนๆเนี่ย อันนี้เป็นหอยเชอรี่ป่ะนี่ หอยเชอรี่หรือหอยปังนี่
อืม
โอ้ยใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆ แบบ <laughs> ใหญ่มาก
นี่เป็นของเล่น
ไปตัดหญ้ามาแล้วก็ จะปลูกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนมัน ปลูกได้เบิดตอน แต่ มันก็ยังได้ผล
แฟนเขาบอกว่าให้นั่งท่าซะก่อนว่าซั่นเพื่อนๆ ให้เพิ่นตัดหญ้าเสร็จก่อน ค่อยไปปลูก ยังไม่ได้ขุดนะคะเพื่อน ยังไม่ได้ขุดหลุมเลย แต่ว่าถางในหลายเลยเด้เพื่อนๆ ถางไปฮอดพุ่นแล้ว เจ้าบอกว่าเป้าหมายฮอดไส
ชุดก็อยู่ข้าง
อู้ถึงกออยู่ค่ะเพื่อนๆ อยู่ไกลอยู่เด้ ก็มาเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ มื้อละเล็กละน้อยเนาะ
มีเวลากับมา
มีเวลาก็มาบ่ได้ว่ามาทั้งมื้อจั่งซี้นะ แบบถ้าร้อนอิหยังก็เซาเฮ็ดจั่งซี้แหม มายามมื้อเช้ายามมื้อแลงเนาะ แต่ว่าช่วงกลางวันน่ะบ่มาแน่นอน ร้อนค่ะเพื่อนๆ
มันแห้ง
น่าจะเฮ็ดบ่ไหว เนี่ย พอปลูกเสร็จอีกนิดนึงที่แฟนเราถางไปก็จะพากันกลับเลยเด้ค่ะ ก็บ่ได้ปลูกหลายเนาะ ปลูกไปเรื่อยๆ แต่ถ้าได้ปลูกเห็นผลเนี่ย อาจจะเอาพวกผักมาปลูกนำก็ได้ค่ะ ถ้าเฮ็ดความสะอาดอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เป็นอนาคตต่อไป <laughs> บ่รู้ว่าจะยามใดดอกค่ะ เพิ่นก็เว้าไปก่อนเนาะ
หูมันแข็ง คือให้มันแข็ง นี่เหรอ ให้มันแข็ง ให้มันแข็ง นี่เหยียบแล้วเหรอ เออก็ใช่จริง เอาลงให้พอฮะถามพ่อตามันนะ เออครับ เดี๋ยวสาวถึง มันเกิดอีกแล้ว เพราะมันค่อยคุ้นลึกอยู่นะ นี่มันก็เสียงไปฮะ
ปลูกเสร็จแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่ต้นยูคาฝั่งนู้นมาถึงนี่ก็เยอะอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลาประมาณ 3 วัน วันนี้ก็ได้หลายอยู่เนาะ ก็จะพากันกลับแล้วเด้อเพื่อนๆ รดน้ำผักแล้วก็จะกลับกันแล้วจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจเราเด้อค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านค่ะ แล้วพบพ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ